คลิปนี้พาทุกคนมาดู รถใหม่ป้ายแดงครับ รถ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ครับ หรือว่าเรียกสั้นๆก็ เจ้าแม็กท็อก นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโอริฟสายมัน นะครับ วันนี้พามาดู รถใหม่ สวยงามมากครับ เข้ามา สามคัน สามคันรวดเลย สวยๆรอๆกันทั้งนั้นครับ ห้างแท้ครับคันนี้ ทั้งหมดเลยต่อที่อู่โชคชัยอุดรธานีครับ กระบะสามมิตรรับประกันสามปีเต็ม สายด่วนซ่อมบำรุงครับโอ้ สุดจัดว่ะ ผมเคยสอบถาม เซลล์พจน์นะครับว่า เราไม่เอาสีขาวแบบนี้ได้ไหม พี่พจน์บอกว่าได้แล้วแต่เราจะสั่งสี สั่งลาย หรือว่าจะเอาเป็น กระบะมีเนียมก็ได้นะครับเซลล์พจน์ เล่าให้ผมฟัง นะครับ เราจะเอาแบบแต่งเต็มมาเลยก็ได้นะครับแต่ราคาก็ ก็จะอัพขึ้นไป ตามความสวยงาม เราไม่ชอบถังไฮดรอลิกที่อยู่ด้านข้างเราก็เข้าไปอยู่ข้างในดัม ก็ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือสอบถามมาให้ทุกคนละ บางคนถามผมนะว่ารถห้างมันสามารถเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ จะเอาสีไหนล่ะชมพูเขียวแดงน้ำเงินเหลืองได้หมดครับหรือว่าจะเป็นอ่า กระบะมีเนียมยิงลายมาให้เลยก็ได้เหมือนกันสเปคนี้เลย ความยาวสี่เมตร สี่เมตรห้าสิบ นะครับ เครื่อง สี่ เอช เค หรือเปล่า ประมาณนี้แหละ ส่วนมากสองร้อยสิบก็จะเป็นเครื่อง สี่ เอช เค นะ หรือว่า ประมาณ สี่ เอช เค นี่แหละ เดี๋ยวพาไปดู ไปส่องดูภายในครับว่าล็อกไว้หมดแล้ว นี่เลย อ่ะห่างหายกันไปนานครับ ประมาณ ห้าวันได้ไม่ได้ลงคลิป ให้ทุกคนได้ดูเลย ไม่ค่อยได้ออกหาถ่ายคลิป เพราะว่าช่วงนี้ ไปปลายเดือนเนาะมันจะยุ่งกับงานเอกสารนิดนึงครับ นี่เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ เครื่อง กระบอกดำก็ใหญ่ๆเลยครับ ช่วงล่างก็แน่นปึ๊ก เนี่ยดู ช่วงล่างก็พอได้ครับ ช่วงล่างรถใหม่รถห้างแน่นอนอยู่แล้ว อืม สวยงามครับ มันจะมีหลากหลายแนวเนาะ ก็สามารถสั่งต่อเข้ามาได้ อันนี้ก็ รถเข้ามานะครับ ไม่มีเจ้าของ ใครอยากเป็นเจ้าของก็แวะมาสอบถามได้นะครับ สนใจรถใช้งาน สิงห์รถบรรทุก นี่แหละ สิงห์บ่อดินครับ เจ้าพ่อบ่อดินเลย อีซูนี่แหละ เนี่ยแล้วแต่ทรงเขาจะทำมานะครับ บางบางทรงเขาก็เห็นไหม เหมือนคันนี้ก็จะเป็นท่อ อ่า ท่อเอส อย่างคันนั้นก็จะเป็นท่อออกท้ายที่เดิม คันนั้นก็ จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว นะครับหกนิ้ว แฝดสองอันนี้แล้วแต่เราจะสั่ง นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าโอ้มาซื้อรถห้างนะครับมาซื้อรถห้างไม่ว่าจะเป็น อี อีซูหรือว่าฮีโน่ นะครับโดมิเนเตอร์หรือว่าแม็กท็อกหรือว่า dump truck นะครับบางคนก็อาจบอกว่ามันเลือกสีไม่ได้ จำเป็นต้องเป็นสีขาวไม่จำเป็นนะครับผมสอบถามให้ทุกคนแล้วนะครับ เออ เราสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยทั้งหัวทั้งกระบะดำนะครับ นี่แจมๆเลยอู่โชคโชคชัยจัดให้ อุดรธานีครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดครับถือเงินมา ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท นะครับเครดิตดี เซ็นเอกสารผ่านรับรถกลับบ้านได้เลยครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ